Rocky, Archie, running this one. 'Cause I want to put plum in there. Give me one bag of Archie. มันดกจริงๆ เลยผลไม้ Yeah, take it off, darling. One, give me one.
Can you pull them?
On my your foot hand. That's it. เอ้ย โอ้ย Hold it in there a minute while I put this one in there. Like that. Okay. Keep still เลย มาเก็บผลไม้ไหม ผลไม้ป่านะ เอาใส่นี่ เอาใส่นี่ สิเอาไปกินกับพริกเกลือ มันส้มๆ อยู่นะ แต่หมากพลัมก็มีคือกัน ไปนี่ โอ้ย หล่นแล้ว มา
On there.
เออ เก็บหั่นนะ มันยังไม่สุก มันแบบ มันยังไม่สุก เอาใส่ถุงขี้หมานี่แหละ ไปฮะนี่ สวัสดีค่ะ มาดามแดง ผลไม้บ้านข่อยมาแล้ว ข่อยย่างหมา ซั่นเด้ สบายดีบ่จ้า เออ เนี่ย กับน้องวิก วิกตอเรียกับหมาอาชี อากาศร้อน อากาศแห้งแล้งจ้ะ อังกฤษน่ะนะ ฝนตกนิดหน่อยเมื่อวานนี่มันก็บ่ซุ่มย้อนเด้ ทักแล้วสิไปทำงานเด้อจ้า จ้า จ้า อันสิไปเฮ็ดงานคือกันจ้า มาดาม จ้า อันมาย่างหมาแล้วก็สิไปเฮ็ดงานนะ มื้อนี้วันจันทร์เนาะ ไปเฮ็ดงานเนาะ มาดามเนาะ เออ จ้า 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 ไปเฮ็ดงานจ้า คิดฮอดเด้อจ้า หญ้าหวานกำลังเก็บใส่ถุงอยู่ หญ้าหวานนั่น เออ เอาใส่ให้แม่ ใส่ โชว์ให้แม่เบิ่งดู แม่แดงเบิ่งดูหั่นนะ สบายดีจ้า แป๊บเดียวจ้า แม่นจ้า แม่น อันนี้ย่างน้องหมาแล้วก็สิไปนวดคือกัน มีอันสามคน พี่ระดาบ่ได้นวดดอก ให้หมู่นวด เจ็บแขนเจ็บขาแล้ว จ้า ทำงานเดินดีๆ เด้อยายเอ้ย ไปทำงานจ้ะมาดามเอ้ย หวยรวยเบอร์ก็บ่ถืกดอก บ่ซื้อ นี่นะ มันหมากผลไม้ เริ่มสุกแล้วจ้า แม่น สิไปเก็บหมากพลัมเด้นี่ มื้อเช้าฝนตก ฮัลโหล ฮัลโหล จอห์น อีหยังนี่ ฮัลโหล จอห์น how are you? อันมาย่างหมา แม่นจ้ะ หมากพลัมข่อยก็เก็บกับหมู่ข่อยมื้อวานนี่ พลัมก็สุกแล้ว หวานอยู่เด้อ พลัมน้อยนะ มันหน่วยน้อยซื่อๆ มันก็สิรสชาติแซ่บคือพลัมใหญ่หั่นล่ะ อังกฤษแห้งแล้งมากเลยจ้ะ ฝนตกนิดเดียว ตก Okay, that's good. You take care of yourself. Hello, everyone. It's windy day, very windy today. I'm fine, thank you. I'm very well, thank you. Except getting old. Getting old. You can't stop getting old. นะ มาหาเก็บพลัมป่าที่ไหนนี่ อันนี้นะ พลัมไหมมึงเนี่ย กินได้เลยจ้ะ พลัมนี่นะ Very windy เด้อเดี๋ยวนี้ windy ลมแรง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้ะ เก็บพลัมป่าไปกินยังวะ I'm very well, thank you very much. พลัมบักงามเลยว่ะ มีหลายสีเด้อพลัมเด้อ มีทั้งสีแดง สี แย่งนกกินก่อน อ่ะ แล้วครับ มาอาชีครับ ไป เดินทางนู้นลูก ทางนู้นไป Oh, can go, can go that way. เดินอีกนิดหน่อยค่ะ อากาศแบบแห้งแล้ง อากาศแห้งแล้งมากเลย No, it's short of rain. ฝนก็บ่มีจ้ะนะ มีแบล็คเบอร์รี่ แย่งนกกินแบล็คเบอร์รี่
Yourself on the
มาอาจ มันดำแบล็คเบอร์รี่นะ เดินไปดูผลนี่สิ Very dry, very dry, dry, dry. บายจ้า มาดาม จ้า ไปทำงานจ้า มาดาม เดี๋ยวมาหาใหม่เด้อจ้า บ่เป็นหยังจ้า ไปทำงานจ้า แม่นจ้า มาดามไปทำงานเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวคุยกันใหม่จ้า ไปให้หนูย่างลงไปพุ้นนะวิก ต้นไม้ก็มี ขอบคุณมาดามแดงด้วยจ้ะที่มาเบิ่ง เออ ต้นไม้ชนิดนี้งามเด้นี่ ดอกไม้นะแม่ ดอกหญ้าเด้นี่แม่ งามอยู่เด้อเนาะ ดอกหญ้าก็งามจ้ะมึงเนาะ ดอกหญ้าสีชมพู เอ้ย ไปปลูกบ้านเฮาก็ได้เด้นี่เนาะ ดอกหญ้านี่เนาะ ปลูกในสวนเฮาแม่ ไป เดินชมต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ มีผลไม้ Yeah, let me look at that. I don't pick them, but just look at the roses. <laughs> Archie. Roses. Yeah. เออ มันเหี่ยวมันตัวนั้นนะ โรสฮิปเหี่ยวเลยวะ ไป Which way you go? Go up that way. Archie, go. It's windy now. Look delicious จ้า Fruit look delicious. แม่นจ้ะ อากาศลมวีวีนะ เดินน้องหมาเก็บผลไม้ป่าจ้ะเพื่อน ลมแรงอยู่เด้อ เก็บไว้ปีที่แล้วก็ยังกินไม่หมดอยู่ในฟรีซ่า ผลไม้นะ อยู่ในฟรีซ่า โอ้ย ลม ลมวีวีหนาวเด้อเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ หมากโรสฮิปเป็นหน่วยละตัวนี่แม่ คือเป็นหน่วยไวแท้ปีนี้ อ๋อ นี่โรสฮิปนะเนาะ เป็นหน่วยนะ เอามาถือโทรศัพท์ให้ยายเร็ว เอาหมาชี้ทำอะไรลูก หมาชี้เต้น ดีดเต้น ดีดเต้น ดีดดอง ดีดดองได้เลย Hold to Archie for mommy. พวกเนี้ย
She <laughs> have to.
Thing to come out.
Archie, this way. This way. Good boy. Ooh, windy. Yeah.
No, the wee wee time, no? Come on, let me go to get my pen, huh? เข้ามายายเร็ว เจอยายเร็ว พี่เจอยายจะเอาถือมาเอาด้วยกันนะ เอาให้ยายเดินนี่หน่อย ให้แม่ถ่ายรูปมา ไป Cut them before they die. Or really on them. I don't know.
Or, I don't know. That's what I mean.
You can look after him now. Smile เลยลูก smile เลย Smile เลย
He's so cute. Yeah. Come on then, let's go this way. Come on then.
แล่นปานหมาจกตูดมึงอะ Go alleyway, darling. Yeah, pick a bit. Yeah, you pick a bit more. Show mama friend to pick the plum. You hold camera for mama. You pick that one, the red one.
They're on the floor.
Oh, they are on the floor.
Archie helping. Archie. Archie. Oh, God. <laughs> Archie, this way. Archie, come on.
I think you got to pick one here. Pick one here. That's okay. Oh, it's full down. Full down.
I think your camera is not clean. One sec. One sec. Your camera's not there. Wasn't clear.
Is it not clear เหรอ One here. Oh, yeah, one here, look. There.
Oh, yeah.
Okay.
They look like tomatoes.
They're like a plum tomato, isn't it?
Archie helping.
ฝรั่งเขาบ่กินดอก เพื่อนๆ กิน It's only my hand.
Oi.
Not my face.
Archie helping?
Walk on them. มาให้ยายมา
Archie helping.
มาอาชีเวททิ้ง มึงแน่หน่วยเอาหน่วยไอ้แงะอยู่นี่แหม
I think we should walk that way because here is too. We should walk back that way.
โอเค walk that way then. เก็บผลไม้ป่าไปกินก่อนเพื่อนๆ จ้า ห้อยต้องลงแตงแรงอยู่นี่แหม งามๆ มันก็บ่ดกดอก พี่ Ladda มาเก็บไปดองแล้วแหมเทื่อหนึ่งแหม ทีนี้ก็เลยมาเก็บลูก คือมะเขือเทศว่าซั่นลูกสาวว่า โอ้ ลมวีวียังวะ เอามาอาชี ลมวีวีให้ your ear เลยนะ ไปทางนี้ซะนะ Go back where that way. ลมแรงจ้ะเพื่อน โอ้ย ลมพัดวีวีเลยบาดนี้ เอา ลมพัดวีวีเลยจ้ะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนหมากไม้จ้ะเพื่อน Wait for ยาย You wait for ยาย <laughs> Getting old, isn't it? And your mom don't like that when I say that. มึงแน่ผลไม้สิให้หลายส่ำใด Can you walk over there and back? I want to go down there for 1 second. Walk down there, up and down here. I want to go there, down there for 1 second. You stay with your mommy. ไปเก็บผลไม้ก่อน เก็บผลไม้ไปกินก่อนจ้ะ โอ้ ทางใต้นี่แฮงหลายเด้อจ้ะเด้อ ผลไม้นี่เด้อ สีเหลืองเด้อจ้ะเด้อ เพื่อนๆ จ๋า ป๊าดทิโธ่ คือดกแท้อีแม่ ข้อยสิเก็บไปกินกับหมู่อยู่หม่องทำงานนะ มันหยังดอก มันดกสุดยอด อลังการเวอร์วังเลยนี่ มันแม่นดกอย่างเดียวเด้ พุ้นนะ เพื่อน แซ่บ เอ้า Where you going ถอง หมามันก็บ่อยากย่าง รอยาย เอ้ย เอ้ย come see ยายลูก Go see mommy then. อาชี go see mommy. Where's mommy? โอ้ย มันดกอีหลีเด้เพื่อนๆ จ้า ข้อยสิบอกให้เบิ่งจ้ะ ดก แบบข้อยเอาไปกินนะ หมาก็แล่นเล่นนำแม่มัน ข้อยก็สิเบิ่งในความดกของเขาน่ะ ป๊าดติโธ่ เหลี่ยมมงๆ อยู่ หากินตามธรรมชาติ เอามือจับมันก็หล่นลงมาแหมเพื่อนๆ จ๋านะ มือจับมันหล่นลงมาเลย ฝรั่งมาเห็นข้อยเก็บ ก็สะออนนำข้อยเด้อบัดนี้ มันดกนะเพื่อนๆ เนี่ย มันดก ดก ดกอีหลีเด้ บ่ได้เว้าเล่นเด้อ มันดกอีหลีเด้อหั่นนะ เดี๋ยวมันก็สุกดอก บ่มมันไว้ เอาไปบ่มหั้นนะ ของข้อยก็บ่ค่อยได้ลงมาย่างหมาดอก ป๊าดติโธ่ เก็บไปกินเพื่อนๆ จ้า ฝรั่งเขาบ่กินดอกจั่งซี้ มีแต่ข้อยล่ะกิน มันดกโพด จักว่าข้อยสิจบตรงไหนก่อน พู้นน่ะ มันดกอีหลีเด้นี่ เบิ่งเด้อ ลมก็ลม ลมแรงจริง Come again another day. อาชี come see mama now. Come on, go to work now. สวัสดีค่ะ อุดดี้ มาช่วยพี่ลดาเก็บผลไม้ใช่ไหม น้องอุดดี้สบายดีไหมคะ พี่ลดามาเก็บผลไม้ป่าของฟรีด้วยนี่ เก็บของฟรียังวะ หวานหวานเด้อ หวานหวานอมเปรี้ยวด้วยจ้ะ สบายดีนะครับ สบายดีนะคะ น้องอุ้ยอ้ายกับน้องอุดดี้จ้ะ ขอบคุณเด้อที่เข้ามากำลังใจพี่ลดาคือเก่าละ <laughs> เก็บผลไม้ป่า เก็บแบล็คเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ อะไรเงี้ย แบบมันมีเต็มไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ จ้ะ ของฟรีนั้นของแพงที่นี่เลย โอ้ย แม่นบ่ บ้านเราเขาก็กินใช่ไหมนี่ มันหวานอ่ะน้องอุดดี้ มันหวานนะคะ พี่ลดาเอาไปวางไว้ 2-3 วันนะ ให้มันแบบสุกมากๆ อ่ะ แล้วทีนี้ก็ถึงกินมันจะหวานเลยจ้ะ มันปลอดสารเนาะ ผลไม้ปลอดสาร มาเดินน้องหมามันเต็มหมดเลยไหม อยู่ข้างล่างที่นี่ อยู่ข้างล่างนี่เห็นไหม อยู่ตามข้างล่าง น้องหมาพี่ลดาไปไหนล่ะ พี่ลดาขอกลับบ้านก่อนเด้อพุ้นนะ อุ่นโตนเอ็นเตนอยู่น้องดีเด้อพุ้นนะ ตอนนี้ก็ได้กินปะ โอเค นั่นนี่ก็ go to work now ปะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ปะ กินดิบแล้วก็กินสุกใช่ไหมครับ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ เจอกันใหม่วันหน้า ขอบคุณน้องอุดดี้นะคะ